ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วก็ท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับผมอาจารย์กู้พงศ์จิรกรถาวรวราเสฏฐ์นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสดีที่ได้มาพบกับท่าน ที่ใช้สินค้าผลิตภัณฑ์ของ พี จี พี Gold Star เราท่านหนึ่งนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้ให้กับ เพื่อนๆหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เจ้าตัวนั่งอยู่กับผมแล้วนะครับก็ขออนุญาตสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสายฝนกาญจนพัฒน์ค่ะ
ครับเป็นคนที่ไหนครับ
คนที่บุรีรัมย์ค่ะ แต่ตอนนี้มาทำสวนอยู่ที่สระแก้ว
อ๋ออยู่จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ พอดีได้มาเจอกับ พี จี พี
อ่าทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตถามคุณสายฝนนิดนึง
อ่ะ ค่ะ
นะครับ เข้ามารู้จัก พี จี พี อย่างไรครับ
คือคุณพี่อะไรนะ หัวหน้าเกียงค่ะ แกออกไปสแกน
ครับ
แล้วทีนี้ทางกาญจนาค่ะ เขาแนะนำให้ว่าให้มาเช็คร่างกายดูคือก่อนหน้านั้นเขารู้ว่าเป็นอยู่แล้ว
อืม เป็นโรคอะไรครับขอโทษ
คุณหมอบอกมะเร็งไทรอยด์ค่ะ
มะเร็งไทรอยด์คือสังเกตว่าตอนนี้คอคอของพี่เนี่ยจะเป็นลักษณะพองๆโป่งๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
แข็งด้วย
แข็ง
นะแต่ก่อนนี้เป็นยังไงครับช่วยเล่านิดหนึ่งนะ
ก่อนนี้จะมีอาการปวดค่ะ คืออาการของเขาจะจะปวดบีบ ปวดมาจะทำให้เหนื่อย
ครับ
หมดแรง แต่ก่อนเคยมีน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลนะคะ
น้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโล
ค่ะ คือน้ำหนักลดลงเรื่อยๆ ค่ะ ไปไหนมาไหนลำบากเพราะว่าเหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่าย
ค่ะ
อาการที่พบก็คือเหนื่อยง่าย
ค่ะ
แล้วบริเวณที่คอเนี่ยก็รู้สึกเจ็บ
ปวดค่ะ ไม่ไม่เจ็บปวดค่ะ
ปวดด้วย
ปวดเหมือน เหมือนว่ามีอะไรที่เหมือนเป็นหนอง
อ๋อเป็นหนองลักษณะปวดเหมือนมีหนองข้างใน
ค่ะแต่ แต่ไม่ใช่ แต่มันเป็นก้อนแข็ง คือว่ามันบีบ
อืม
บีบหลอดลมค่ะ
ครับ
ทำให้เล็กลง
อ๋อก็รู้สึกหายใจไม่สะดวกด้วยไหม
ค่ะ
หายใจไม่สะดวกแล้ว ตอนนี้โทษนะครับ ก้อนเนื้อเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
คุณหมอบอกฝั่งนี้คือน่าจะเกิน สิบ เซน
ฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือคือตรงบริเวณนี้เนาะประมาณเกินสิบเซนแล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้วสงสัยว่าน่าจะมาฝั่งนี้ด้วยประมาณ ห้าถึงหก เซน
ห้าถึงหกเซนโอ้ก็มันก็จะเริ่มพองแล้วก็เริ่มไล่ไปเรื่อยบริเวณรอบคอนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมเคยมีเคสเคสหนึ่งนะฮะได้รู้จักคนหนึ่งเป็นอาการแบบนี้แล้วก็จะลามไปเรื่อยเขาเรียกว่าเหมือนเอ่อคอพอกเลยแต่เขาค่อยๆใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะโตเร็วมาก
อ่ามันจะโตเร็วมากใช้เวลาประมาณสักสามเดือนก็รอบคอ นะครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่รับการไม่ได้รับการรักษาเลยเนี่ยก็คิดว่ารอดยากนะ
ค่ะ รอดยาก
รอดยากมากอันนี้หมอก็ confirm มาแบบนี้ไหม
เหมือน เหมือนอย่างนี้แหละค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้ สองถึงสาม เดือน
ครับ
อันตรายมากๆ คุณอาจจะไม่รอด
ไม่รอดจริงๆอ่าและตอนนั้นเนี่ยรับการรักษายังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ถ้าไม่ทำอะไรเลย คือไปที่โรงพยาบาลคุณหมอก็จะมีพ่นยาให้
ครับ
ให้ยาแก้ปวด
ยาแก้ปวด
แล้วก็รอผ่า
รอผ่า
แต่ ผลสุดท้ายคือผ่าไม่ได้มันใหญ่เกินมันโต
คือมะเร็งนี่ก้อนมันใหญ่ขึ้น
ค่ะก้อนมันใหญ่
ครับ
แล้วทีนี้คือ ผ่าแล้วอาจจะไม่คุ้มเสี่ยงคือมันอยู่ติด หลอดลมเส้นเลือดหลายอย่าง
อืมคือเป็นที่ไทรอยด์เลยนะ
ค่ะ
ก็เสี่ยงพอสมควรนะครับ
อยู่ในจุดที่อันตราย
วันนั้นเนี่ยหมอบอกเราว่าอย่างนี้กลัวไหมครับ
ก็กลัวค่ะขอกลับบ้านเลย
แล้วเราได้ถามหมอไหมว่าถ้าผ่าไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเราจะมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไง
ไม่คุณหมอบอกว่าขึ้นอยู่ตามอาการถ้าเอาออกได้หมด
ครับ
ก็รักษาตามอาการไปเรื่อย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเอาออกไม่ได้ก็ ผ่าใหม่
อ๋อก็คือเหมือนว่ารักษาตามอาการ
ค่ะ
ผ่าไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า
ใช่
อ่าถ้าไม่ดีก็ผ่าอีก
ค่ะ
แต่มีก้อนเนื้ออยู่ก็ตัดออกอีก
ค่ะ
อ่าเราก็เลยตัดสินใจยังไงครับตอนนั้น
คือไม่ผ่า
ไม่ผ่านะ
ไม่ผ่าคือตัดสินใจตายก็ตาย
ตายก็ตายขอกลับมาตายที่บ้านดีกว่า
ค่ะขอกลับมาหาลูกหาแฟน
อ๋อแล้วหมอได้บอกว่ายังไงอีกถ้าเป็นอะไรให้กลับไปหาท่านไหม
ถ้า ใช่กลับไปได้
ครับ
แต่ มันจะอันตรายสำหรับตัวเราเอง
เพราะว่าช่วงนี้มะเร็งไอ้แบบนี้มันระยะที่สามที่สี่แล้วเนาะ คือถ้ามันเป็นปุ๊บเนี่ยมันเร็วมาก
ใช่มันเร็วมาก
ใช่ไหมครับเพราะว่าสองสามเดือนเนี่ยมันจะพองพองพองใช่ไหม
ใช่
หมอก็ไม่การันตีเรา
ไม่ไม่การันตีว่าจะอยู่ได้ถึงขนาดไหน
ครับ
ค่ะ
เอาละตอนนี้คือกลับมาบ้านแล้ว
ค่ะ
กลับไปตายที่บ้านดีกว่าคิดในใจแบบนั้น
ใช่ ใช่
นะฮะแล้วมาเจอ พี จี พี เนี่ยตอนแรกเชื่อไหม
ตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆค่ะเพราะว่าเคยเคยกิน
ครับ
เคยเคยลองมาหลายอย่างแล้ว
ครับ
แต่
ลองกินอาหารเสริมมาหลายชนิดแล้วยาต้มยาหมอ
ใช่ ใช่
ยาผีบอกสารพัดสารอาหาร
ใช่ ใช่
มาให้เรากิน
ใช่
เราก็กินไหมฮะ
กินค่ะ
กินแล้วผลเป็นยังไงบ้าง
มันยังไงก็ไม่รู้ถ้าว่ามันมันดีก็มันก็คงจะยุบอะค่ะแต่ว่านี่มันไม่ยุบคือมันโตเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับ คือมันโตเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะมะเร็งมันโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็เลยแสดงว่ากินยังไม่ตรงนะไม่ถูกโรคนะ
ค่ะ ค่ะมันอาจจะไม่ตรงจุดหรือเปล่า
เสร็จแล้ว ยังไม่ตรงจุดใช่นะครับก็รักษาไม่ตรงที่มันเกาไม่ถูกที่คันนั่นเอง
ค่ะ
ทีนี้อ่ะทำไมถึงตัดสินใจลองกิน พี จี พี ดู
ก็ไหนๆก็ลองมาหลายอย่างแล้ว
เหลืออย่างเดียวนี่แหละยังไม่ได้ลอง
ขอลองอีกสักอย่างหนึ่ง
จะเป็นอะไรไป
จะเป็นอะไรไป
อืมตายเป็นตายกันคราวนี้
ค่ะขนาดไปเสี่ยงกับมีดหมอยังจะกล้าเสี่ยง
อ่านะครับก็เป็น
ก็เลยก็เลยลอง
เป็นจุดตัดสินใจ
แฟนก็บอกว่าลองดู เผื่อ แฟนใช้คำว่าเผื่อนะเพราะว่าแฟนได้ทำใจมากเลย
อืม
เผื่อจะดีขึ้น
ครับ
แล้วแฟนก็ให้กำลังใจด้วย
อืม
เพราะว่าเขาก็สังเกตไงสังเกตตัวเราว่าเออ ก็ดีนะเธอเหมือนกับว่ามันไม่โตขึ้น
ครับ
ถ้าถ้าไม่ถึงกับยุบลงก็ขออย่าให้โตขึ้นเลยแฟนบอกอย่างนี้
อันนี้หลังจากกินไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หลังจากที่ตัดสินใจแค่ลอง
ค่ะ
นะลองกิน
ค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะถามนิดนึงนะครับว่าคุณพี่สายฝนเนี่ยนะ กินอะไรไปบ้างนะ กินกินสินค้าตัวไหนของของ พี จี บี อ่ะ
ค่ะ ก็มีเอนไซม์
เอนไซม์นะตัวตัวอ่าที่ที่ผมถืออยู่นี้
ค่ะ
ตัวนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูกค่ะ
กินเอนไซม์กินยังไงเอนไซม์นี่ชงยังไง
เอนไซม์นี้ชงวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนก็แล้วแต่ค่ะ วันหนึ่งก็ตอนแรกกินวันละสี่ครั้งหลังอาหาร
อืมสี่ครั้งเลย
ทานข้าวเสร็จสักแป๊บหนึ่งก็
กิน
ชงค่ะ น้ำอุ่น
อ่า เช้ากลางวันเย็น
ค่ะ วันละสี่ครั้งเลยค่ะ
ก่อนนอนด้วยไหม สี่ครั้งเลยนะครับ
ค่ะ
ครั้งละสองช้อนนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวแรกที่เราได้กิน
ค่ะ
กินตัวนี้รู้สึกยังไงบ้าง กินเข้าไปแล้ว
ก็เหมือนว่าเหนื่อยๆก็ก็ดีอะค่ะ เหมือนเหมือนแบบว่าเออบางทีทานข้าวอะไม่อร่อย
อืม ครับ
ก็ทานได้น้อย
อ่าฮะ
พอได้กินตัวนี้ลงไปก็เหมือนว่ามีอะไรมาเพิ่มขึ้น
อ๋อ รู้สึกว่ามันมีเรี่ยวแรงมากขึ้นนะ
ค่ะ
นะ ไม่เหนื่อยไม่เพลีย อาการแบบนี้เริ่มหายไป
ค่ะ ค่ะ
นะ นี่คือความประทับใจของสินค้าตัวนี้นะ
ใช่
โอเคนะ ตัวแรกที่กินนะฮะท่านผู้ชมคือตัวนี้
ค่ะ
เอนไซม์ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการดูแลเซลล์ของร่างกายทุกคนอยู่แล้ว หกสิบ ล้านล้านเซลล์เนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะไอเซลล์ที่มันเป็นอยู่เนี้ยผิดแปลกก็ดูแลด้วย อ่าละครับ ตัวนี้ ตัวไหนอีกครับที่มีได้กินเข้าไป
แล้วก็มีโคคิวเทน
คิว เท็น นี่ก็คือกล่องนี้
ค่ะทานตอนเช้า
นะ สีแดงนะครับ นี่คือเกี่ยวกับพลังงานนะ
ค่ะ
คิว เท็น ทานยังไงครับ
ทานตอนเช้าหลังอาหารวันละสองเม็ด
สองเม็ดนะกินวันละสองเม็ดหลังอาหารเช้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วรู้สึกยังไงกับ คิว เท็น
อ๋อก็ดีนะคะ คือเหมือนว่ามันโล่งๆดีอะค่ะ
ครับโล่งๆ
ค่ะ ระบบหายใจก็เหมือนว่าดีขึ้น คือแต่ก่อนทำอะไรไม่ได้เลย
อืมครับ
กับข้าวยังต้องให้แฟนทำให้กินแต่ทุกวันนี้ก็ทำได้ทุกอย่างงานบ้าน
อ๋อ อืม
ทำเอง
ครับ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไอ้ตัว คิว เท็น เนี่ย มันเป็นพลังงานระดับเซลล์ด้วย คนที่ป่วยนักกีฬาหรือเป็นมะเร็งอยู่เนี่ยต้องกินนะฮะ มันเสริมสร้างกับพลังงานของหัวใจและก็สมองด้วยนะครับ มนุษย์ทุกคนต้องกินนะฮะ เพราะว่ายิ่งอายุมากขึ้นก็ คิว เท็น ลดลง ต้องกินเติมเข้าไปนะ เป็นตัวที่สองที่คุณพี่สายฝนนะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสทานนะครับ และตัวไหนอีกครับ
แล้วก็เบต้าจีค่ะ
เบต้าจี อันนี้พระเอกของเราสุดยอดนะครับ อะไรตัวนี้คือขยายความให้ฟังว่าเบต้าจีมันก็คือตัวที่ช่วยเรื่องของเม็ดเลือดขาวไมโครฟาจทำให้แข็งแรงใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็เป็นตัวที่ต้านมะเร็งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้กินเข้าไปแล้วเนี่ยนะ ก่อนกินที่ว่าเซลล์ของเราเนื้อร้ายเนี่ยประมาณสิบกว่ามิลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นยังไง
ตอนนี้ก็เหมือนว่าไม่เพิ่มขึ้น
แต่เดิมเนี่ยมันจะขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วจะมีอาการปวดด้วย
ปวดแล้วตอนนี้ปวดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ปวดแล้ว
ค่ะ
สุดยอดมาก
ก็ถือว่าเขาคงจะไม่ไม่โตออกมา
ครับ
แล้วก็คงจะไม่มาบีบส่วนในส่วนหนึ่งของเรา
อืม
ก็เลยจะทำให้ไม่ปวด
แล้วตอนนี้นอกจากอาการปวดลดลง เซลล์ไม่โตมากขึ้นนะ
ค่ะ
มันมีอาการที่ลดลงไหม
ค่ะคิดว่าลดลงคือแต่ก่อนจะนอนตะแคงไม่ได้
คิดว่า อ่า
ค่ะเวลาเปลี่ยนท่านอนคือคนเรานอนหงายอย่างเดียวมันก็เหนื่อยใช่ไหมคะ
ครับ
อยากนอนตะแคงนอนไม่ได้
นอนไม่ได้เลย
ค่ะอยากนอนตะแคงดูทีวีนอนไม่ได้
ครับ
เหมือนใจจะขาดต้องรีบลุกขึ้น
อืม ทรมานเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยลดอาการปวดก็ลดลงตอนนี้แทบว่าจะหายไปเลยไหม
ค่ะ ค่ะคือลืมลืมไปเลยคือเหมือนว่าโล่งอะค่ะ
ครับ อืม มันโล่งไปเยอะแล้วหลอดลมที่แบบเคยหายใจติดขัดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น ไม่รู้สึกหอบ
ค่ะ
ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ทำงานบ้านงานครัวได้
อืม คือเรียกว่าทำงานหนักได้มากกว่าเดิม
ใช่
นะครับ แล้วตอนนี้หลังจากกินไปแล้วกี่เดือนครับ ตอนนี้ถึงอาการดีขึ้น
น่าจะประมาณเดือนกว่าๆเข้าสองเดือน
เข้าสองเดือนเองนะ
ค่ะ
จากเดิมที่หมอบอกว่าถ้าสองเดือนนี้คุณไม่ไปหาหมอเนี่ยมันอาจจะแย่กว่าเดิม
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่การันตี
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ต้องกลับไปหาหมอแล้ว
ไม่
ทำงานบ้านได้ หายใจคล่องขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อาการปวดลดลง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เซลล์มะเร็งเนี่ยดูเหมือนท่าว่าจะยุบลงด้วย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
แต่ก่อนจะนั่งคุยอย่างนี้ไม่ได้แล้วค่ะหอบแหกๆแล้ว
อืม ประทับใจไหมฮะ อาถามนิดนึง
ค่ะ ถือว่าประทับใจมากค่ะตั้งตั้งแต่ที่เคยกินผลิตภัณฑ์ทุกตัวมา
ประทับใจไหม ครับ
ค่ะ
สุดยอดมาก
เพราะว่าเคยลองมาหลายอย่างแล้วอันไหนดีก็เอามาหมดแล้ว
อืม นะครับสุดยอดมาก
แต่มันอาจจะยังไม่ตรงกับที่เราเป็น
ครับผม
ค่ะ
อ่า แล้วนอกนั้นมีอะไรอีกไหมที่เราได้กิน กินกี่ตัว
อ่ามีน้ำมันรำข้าว
น้ำมันรำข้าว
ผสมโคคิวเทน
ตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้เลย
ค่ะอันนี้คือแต่ก่อนเคยเคยเป็นคนอ้วน
ครับ
เนื้อหนังจะไม่เหี่ยวอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> ค่ะแต่พอพอผอมลงมันหายไปยี่สิบโล
อืม
ในเวลาประมาณสี่เดือนห้าเดือน
ครับ
ก็เลยตัวนี้เพิ่งกินได้สองแผงทดลองดูว่าอยากให้ตัวเองแบบว่าเนื้อหนังกลับมาเหมือนเดิมหน่อยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นหน่อย
สองแผง อ๋อ โอเค
ค่ะ
ตัวนี้เรื่องของหลอดเลือด ไขมันไตรกลีเซอไรด์นี่เรียกว่าสุดยอด
ค่ะ ค่ะ
เซรามายจะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วย
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่า ตัวนี้เพิ่งเริ่มมากินที่หลังใช่ไหมแสดงว่า
ค่ะเริ่มกินที่หลัง
อ่า โอเค สรุปแล้วเนี่ยนะครับ สินค้าที่คุณสายฝนได้กินนะ ช่วยถือนิดนึงนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสี่ตัวนี้ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
สี่ตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มีเอนไซม์ โคคิวเทน เบต้าจี แล้วก็น้ำมันรำข้าว ซึ่งสำหรับคนที่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชุดพื้นฐานเลยนะครับ ที่ทำให้สุขภาพดีขึ้น เอาละครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสายฝนมากๆ ที่เป็นหนึ่งตัวอย่างของการ เอ่อ เป็นผู้ใช้สินค้ากับ พี จี พี แล้วได้ผลนะครับ อยากให้คุณพี่สายฝนเนี่ยได้ฝากแล้วก็ชวนเชิญ เอ่อ เพื่อนๆ หรือว่าคนที่ได้ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ให้ได้มีโอกาสดูแล
ค่ะ
เอ่อ
ก็ฝากนะคะไม่ต้องรอให้ตัวเองเจ็บป่วยค่ะสินค้าทานได้คนที่รักสวยรักงามก็ทานได้แต่ถ้าเจอน่ะตั้งแต่เร็วกว่านี้นิดนึง
ผลิตภัณฑ์ ครับ
คออาจจะไม่ได้โตถึงขนาดนี้ก็ได้
อืม
ค่ะแต่ก็ดีใจค่ะที่เจอสินค้า
ครับ
เพราะว่า สุดท้ายแล้ว
อือฮึไม่มีทางเลือก
ไม่ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
ครับ
ค่ะ คือพูดง่ายๆ ถ้าเป็นคนที่กำลังใจน้อยหน่อยก็อาจจะแบบรอวัน
อืม
แต่นี่คือคิดสู้
ครับ
และพยายามออกมาพบปะผู้คนก็เลยมีโอกาสได้ทาน
สุดยอดมาก
ค่ะเพราะว่าบ้านจะอยู่ไกลจากหมู่บ้านหน่อยคืออยู่ในสวนตัวเอง
ครับถือว่าเรามีบุญได้เจอกัน
ค่ะ
นะเอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เราได้มีโอกาสคุยกับผู้บริโภคคุยกับคนป่วยในเรื่องของเคสมะเร็งจริงๆนะครับแล้วก็ใช้สินค้า พี จี พี จริงๆนะครับทุกท่านที่ได้ฟังเนี่ยนี่ตัวจริงเสียงจริงของเธอเลยนะครับถ้ากล้องซูมเข้ามาตอนนี้คอยังโตอยู่เลยแล้วเราก็นะครับจะตามเคสนี้นะครับเอามาเผยแพร่แล้วก็ติดตามผลในช่วงนี้อีกเดือนสองเดือนข้างหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะดูว่าอ๋อเซลล์มะเร็งลดลงไหมนะครับอาการเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณสายฝนด้วยที่เป็นเกียรติในรายการของเรานะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ